สวัสดีครับ อยู่ช่องน้องสุพจน์นะครับ ครับ วันนี้น้องสุพจน์วิญญาณนักเลงเข้าสิงแล้วครับดูครับ มาดูเป็นไรครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ดูครับดู กระโดดใส่เราแล้วครับ ควานกระตัดหญ้าอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ นี่ก็อยู่ห่างกันเลยนะครับ รู้หัวร้อนอะไรครับนุ่น เครื่องโซ่เล่นอย่างกับอะไรเลยครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ โซ่ยาวด้วย ดูครับดูครับดูครับ วิญญาณนักเลงเข้าสิงอีกแล้วครับ อากาศร้อนหรือเปล่าครับน่าจะอุ่นอีกนะ เพิ่งพาไปลงน้ำมาเมื่อกี้ครับ เมื่อวานก็ ควานเกือบโดนครับ ควานโดนงัดครับเมื่อวาน กระโดดออกได้ครับ เมื่อวานนี้จะเอาควานนะครับเมื่อวาน อยากลองควานนะครับเมื่อวาน เริ่มสงบแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เราเคลียงเอาเคลียงเอาเลยครับ ต้องใส่ได้ยินควานตัดหญ้าอยู่ด้านนู้นนะครับ พด พด นี่ รู้ว่าถ่ายคลิปนี้นิ่งๆเลยนะ ครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องอยู่ไกลๆไว้นะครับ อันตราย ครับครับ ทำใส่อีกแล้วครับ วิญญาณนักเลงเข้าสิงครับ ถอยก่อนครับ เดี๋ยวโดนโยนใส่แน่นอนนะครับ โอ้โยนไปทางนู้น <laughs> นึกว่าแต่จะโยนมาทางนี้นะครับ กระโดดใส่กระโดดใส่ เราต้องอยู่ไกลๆไว้ก่อนครับ อียะ มาดิมีที่หลบอยู่นะนี่ครับ เราจะหลบอยู่ในกองฟางนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ไม่ยากนักเลงนะ ครับ เราอยู่ตรงนี้ครับเพื่อความปลอดภัย เราจะมาเอฟ สองครับมาแล้วมาแล้ว <laughs> มีที่หลบภัยนะครับ ชอบทำใส่อย่างงี้นะครับ เป็นเรื่องปกติของน้องสุพจน์อยู่แล้ว นะครับ ดูครับ รู้สึกเหมือนวิญญาณนักเลงจะกลับมาอีกแล้วนะครับ วิญญาณนักเลงมาเข้าสิงอีกแล้ว เริ่มห้าวแล้วครับ ดูครับติ จะปีนต้นไม้แล้วครับ นะครับ โอ้ ยังเข้าใกล้ไม่ได้ครับ ตอนนี้ควาญยังตัดหญ้าอยู่ครับ ตัดอยู่ด้านหลังนู่นนะครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ <laughs> ใจเย็นลูกพี่ นี่ข้าพเจ้าเอง ห้าวครับ ห้าว ห้าวแต่น้อยนะครับ ดูครับ มันเล่นโซ่อีกแล้วครับ เอ้ย สมน้ำหน้าดิ ฟาด โซ่ฟาดโดนตัวเองครับ <laughs> นิ่งเลย เจ็บอะสิ จะฟาดโซ่ฟาดโดนตัวเองครับ <laughs> นิ่งเลยครับ จะแอบอยู่ไกลๆ นี่นะครับ ว่าอยากถอยอีกจักหน่อยดิ ปึ๊บ นี่ครับ เรามีที่หลบภัยนะครับ นะครับ นักเลงขาสั้น ห้าวจัด ห้าวจัด จับอะไรวะ ไม่มีอะไรนะครับ ปลอดภัย พักแป๊บนะครับ ครับ เริ่มนิ่งนะครับ อารมณ์เสียวันนี้ต้องเจอน้ำสระนะครับ <laughs> รู้สึกเหมือนวิญญาณนักเลงจะเข้าสิงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากช่องเล็กๆ ไว้อีกช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ